I don't care about today, it's all a daydream, and so I dream away and I stay inside. My daydream's looking so fine, I stay in my mind there. Too much going on today, it's all a rush of pure spring awaiting the fall.
ก็เป็นความฝันของเด็กๆทั่วไปก็เป็นคุณครูบ้างพยาบาลเดี๋ยวตอนนั้นเราชอบเล่นเข็มกระดานอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เออชอบเอาส้นสูงแม่มาใส่อะไรอย่างเงี้ยก็เอออยากเป็นคุณครูพยาบาลรักษาคนไข้บ้างก็เล่นเล่นพยาบาลกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความคิดของเด็กๆทั่วไปที่เหมือนชาวบ้านเขาตื่นขึ้นมาแล้วอยาก แล้วเป็นปกติเนี่ยเหรออยากเป็นแอร์โฮสเตส เป็นนางฟ้าก็เป็นความฝันของคนทั่วไปแต่ว่า เขาไม่ให้สูงร้อยสิบสามเป็นไงก็เลยเป็นความฝันต่อไป <laughs> ขึ้นบันไดอาจจะบางที่อาจจะชันบ้างเพราะว่าขาเราก็ไม่ได้ ยาวเหมือนนางแบบ อาจจะขึ้นบันไดขึ้นรถเหมือนเวลาขึ้นเวลาไปกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเหมือนแบบ เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อแบบว่าคนพิเศษไง ก็แบบ มันก็อาจจะลำบากหน่อยอะแต่ว่าเออเราก็พยายามแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบถือว่าลำบากมากขนาดนั้นแต่ เราก็ทำได้อะ
เพื่อนเรียกอะไร
ส่วนมากไอ้เตี้ย ส่วนมากไอ้เตี้ยไม่ไม่มีหรอกว่าตัวเล็กอะไรไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันน่ารักเกินไปก็คือแบบว่าทำได้ทุกอย่างแบบชีวิตประจำวันก็ทำได้หมดอะ
เป็นเพราะว่าเราเราสนิทกับเขามากกว่า ไม่ได้เป็นคำล้อเลียนหรือไม่ได้เป็นคำหยาบที่จะด่าเพื่อเพื่อเขาเล่นนะ
ให้เขาเสียใจ
เหมือนเออเหมือนเหมือนเขาเล่นนะเหมือนตอกย้ำเขาไม่ใช่อย่างนั้น แต่เป็นไงว่าเป็นเพราะว่าเราสนิทกัน
ถ้าอยู่กับเพื่อนก็ไม่มีเขินกับเพื่อนก็คุยกันได้ทั้งหมดเราก็ปรับตัวให้เข้ากับสังคมสิเราเกิดมาตัวเท่านี้แต่ว่าไม่ได้เป็นภาระของใคร ก็ไม่ได้แบบเหมือนแบบเวลาไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นภาระอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะช้ากว่าแต่ไม่ได้ช้ามาก
รูปแรกใช่ไหม ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ <laughs> ตัวอะไรวะทำไมมัน ไม่รู้จักเอ่อ โศกเศร้าเสียใจเลยบ้างเหรอ อะไรแม่งก็หาหาทุกเม็ด
เอ้ย ผู้หญิงคนนี้เป็นคนแคะนะ เป็นคนแคะเฉยๆแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหมือนเขามี มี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 สิ่งที่น่ารังเกียจเนอะไหมคะอ่าก็คือแต่พอรู้จักกันก็คือโอเคเขาก็คือเป็นคนปกตินี่แหละ แต่เขามีเป็นคนแค่ร่างแคะแค่นั้นเอง
แต่งตัวก็แต่งตัว ไม่ติดเทรนด์แต่งตัว ชอบแบบไหนก็ ใส่แบบนั้นให้เหมาะกับตัวเราไม่ไม่ไม่ได้แบบแฟชั่นจ๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่งตัวแล้ว ดูแบบเหมาะสมกับตัวเราที่สุด เราก็จะแต่งแบบนั้นแต่ว่าเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็แต่งของเรา แบบลุยๆสปอร์ตสปอร์ตรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ย ไม่แบบสวยๆงามๆไม่ใช่บางทีก็กางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้แล้วก็กระโปรงบ้างก็ใส่เสื้อยืดแบบเหมือนผู้หญิงทั่วไปก็ใส่ได้ ใส่ไซส์ธรรมดาได้แต่ว่าบางทีความยาวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเอามา เปลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นกระโปรงสั้นของคนอื่นน่ะแต่ว่ามันเป็นกระโปรงพอดีของเราอ่ะชอบรองเท้าแบบเหมือนชอบของผู้ใหญ่อ่ะแต่อยากแบบว่าใส่มั่งอ่ะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคู่มันใหญ่คู่มันใหญ่เกินอะไรอย่างเงี้ยไงก็หายากก็หายากก็ต้องทำใจหน่อย บ้านไกลไกลกับชาวบ้านไกลกว่าชาวบ้านเขา ไกลกว่าเพื่อนอ่ะถือว่าชานเมืองกว่าเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอยู่ในเมืองทั้งนั้น แต่ว่าก็เออเพื่อนส่วนมากจะ มารับเพราะเราก็ออกไปเองไม่ได้ไงก็มารับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่บ่นก็ไม่เคยบ่นก็ไม่ลำบากอะไร
เป็นสิ่งที่ลำบากที่สุดที่เพื่อนเพื่อนทุกคนที่เป็นเพื่อนเพื่อนมันเนี่ยต้องไปรับมันทุกคน
เพราะว่า
เพราะมันมาเองไม่ได้
ใครๆก็ มาถึงก็ต้องถามหา หรือได้ได้พบได้เจอก็ต้องถามหาว่าเฮ้ยเซเลบไปไหน วันนี้เซเลบไม่มาเหรอ
ถ้าหาดใหญ่มีร้อยเปอร์เซ็นต์รู้จักเขาประมาณแปดสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เท่าที่แบบว่าจำได้อะไม่เคยแบบว่าโดนกดดันไม่เคยแบบ โดนส่วนมากจะเจอแต่คนดีๆ ที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไง หรือไม่ได้อาจจะเจอคนไม่ดีแต่ว่าเราไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วไง ไม่ค่อยสนใจคำพูดอะไรที่ไม่ดีอ่ะ จะเก็บตัวไปอยู่แต่บ้าน ทำชีวิตได้แบบกดดัน ไม่มีความสุขในชีวิตมันก็ไม่ใช่ ออกมาข้างนอกดีกว่าแบบทำตัวให้ร่าเริงให้เหมือนกับคนปกติ เราไม่ใช่แบบว่าคนพิเศษขนาดแบบที่ต้องแบบกลัวแบบว่า คนอื่นจะมองขนาดนั้นเราก็เออทำตัวให้เป็นเหมือนคนปกติทั่วไปอ่ะเพราะว่าเราเออเราก็คิดว่าเราเหมือนเราแต่งตัวออกไปข้างนอกเราก็แบบว่าสวยๆงามๆ คนแบบคนเวลาไปเที่ยวมองมีคนมองแล้วก็ถือว่าอย่าไปคิดมากว่าเออคนจะมองว่าเออ คิดแบบอะไรเนี่ยมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่าเออเรา มนุษยสัมพันธ์ที่เขาอยากจะมองเขาอยากจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดในแง่ดีไว้อย่างเดียว
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนจะต้องมองอ่าแต่ว่าสายตาคนมองเนี่ยเขามองกันยังไงเนี่ยมันแล้วแต่คนส่วนใหญ่นะจะหัวเราะมากกว่า เห็นแล้วจะหัวเราะพอหัวเราะถึงปุ๊บเนี่ยคือคือนางเป็นเซเลบไง คือนางคือนางสวยพอคนมองนางนั้นก็ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเอออะไรประมาณนี้ทั้งนั้นคนหัวเราะก็คือไม่ได้แบบว่าหัวเราะเลยมึงอะจะไม่อย่างนี้แต่นางจะเชิดใส่อะไรอย่างเงี้ยอ่าจะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้ามองแล้วกลัวจะเป็นเด็ก เด็กๆอ่ะจะมีมองแล้วกลัวแต่ถ้าคนผู้ใหญ่อย่างเงี้ยจะไม่คือไม่มีใครมองว่าแบบน่ารังเกียจหรือทำหน้าแบบว่า รังเกียจคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่มีส่วนใหญ่แล้วจะหัวเราะมากกว่า
เราก็เข้าใจเขาเหมือนกันว่าเออเขาอาจจะไม่เคยเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยไง ก็มีแต่เราไม่สนใจเราก็เฉยๆถ้าเราคิดมากเราก็คิดถ้าเกิดคนมองสิบคนเราก็คิดตั้งสิบคน คนมองร้อยคนเราก็เราก็คิดมากร้อยคนเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเราก็รู้ว่าเรา สวยเราน่ารักเขาเลยมองเราไงแงะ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 
I'm hearing what
ไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไงนะแต่ว่าพี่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 มีความรู้สึกว่าเขาอะจะไม่เอาปมด้อยของตัวเองเนี่ยมาเป็นปัญหาในการดำรงชีวิตนึกออกไหมเพราะเขาอะ อาจจะเป็นครอบครัวเขาด้วยแหละที่ว่าคือพยายามสร้างให้ให้เขาอะเหมือนกับว่า ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เนี่ยคือปมปมด้อย
ขวัญเป็นแบบมองอะไรเกินเกินจริงหมดเกินฮาไปแบบโอ้ ไม่มี limit
ก็ชื่อขวัญก็เหมือนแบบ เหมือนประมาณแบบว่าเป็นของขวัญให้กับพ่อแม่เหมือนพระเจ้าให้ของขวัญคนแต่ละกล่องมาแต่ละกล่องมันก็ไม่เหมือนกันเปิดออกมาแล้วพระเจ้าให้บ้านนี้มาให้กล่องมาให้แบบคนนี้ เล่นเปียโนได้คนนี้เรียนเก่ง คนนี้ปกติ รูปร่างปกติของเรา เราได้มาเราเปิดมาแม่เราเจอกล่องเล็กกว่าเพื่อนเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆที่ดูมีความสุขแล้วก็มีค่ามากแต่เราอย่าทำให้ตัวเองเล็กตามกล่องไปด้วย
Once again.